กล้วยนะครับผมเป็นหวีแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมก็
รอน้องนะครับ
พบกับเรานะครับผมในช่องพังศรีสุดานะครับผม
เจ ซี บี อย่างเดียวเลยนะครับผมนะ ที่เห็นที่
นี่ก็มา
ทางนู้นนะครับผม
ส่งกำลังใจให้พี่แบงค์นะครับผม
นอนพิงทางนี้นะครับ
ก็นอนผิดท่านะครับผมลุกขึ้นไม่ได้เลยนะครับผม
น้องก็นอนอีกทางหนึ่งนะครับผมนอนอีกทางหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นอาหารที่พ่อควานโยนให้นะครับผมเยอะมากนะครับ
ก็ยังรอรถ เจ ซี บี มาช่วยยก
ตอนนี้ก็
พยุงตัวน้องขึ้นนะครับผม ก็
ก็
ลองอใช้ควานหลายคนแล้วนะครับผมยกไม่ไหวนะครับผม
มานะครับก็
เราจูนแบบพูดเรา
ได้ให้แบงค์ให้นะครับ
น้องก็
เมื่อยแล้วนะครับ
นู่นนะครับผมก็นอนตั้งแต่ตรงนู้นนะครับผมอ่านอนตั้งแต่ตรงนู้นนะครับผม
เราเดินทางมา
อ่าแล้วก็ดิ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็หมดแรงนะครับผม
ต่อไปก็
มาละมาเอมา
ฮะ
ใจให้
เอ้ย
ด้วยนะครับผม
เอ้ยไม่กลัวมา
ฮะ
บ่มาละ
เอ๋บอกนี่บอก
รอบที่สองแล้วนะครับผมสำหรับเดือนนี้พ่อควานจะป้อนกล้วยให้น้องทานหนึ่งหวีนะครับผม
กูละเองให้เออ
นี่นะครับผมพ่อควานนะครับผม
ป้อนไปแล้วนะครับ ก่อนน้องจะจะได้
ตกก็ได้เนี่ย
ก็
มีแรงนะครับผมแบงค์
ให้
มามัม
กล้วยนะครับผม
มามัม
จะได้มีแรงนะครับผม
ก็ทานนะครับผมทานดีปกตินะครับผม แต่ ไม่ลุกขึ้นนะครับผมก็ไม่ ใจนะครับ
เดี๋ยวคอยคอยดูตอนสู้กับแมคโครนะครับ
นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนสู้กับแมคโครอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะครับเดี๋ยวไม่ใช่แมคโคร
วันนี้
จี ซี บี นะครับผม เจซี
กิน
บีจะเข้ามานะครับ
แบงค์แบงค์
โอเคนะครับผมเดี๋ยว
นี่นะครับผมก็ไม่มีอะไรพูดนะครับผมก็ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะครับผมก็ไม่อยากให้เกิดภาพแบบนี้นะครับผม
มาจอแตกแตกแบบไหน ตกสิบเครื่องมือนะตกแตก
ก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับผมก็พี่น้องชาวช้างก็มาส่งกำลังใจเยอะเลยนะครับผม
กา
นี่พ่อควานสาวิตรีนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็แม่ควานสีดอแบงค์นะครับผม
เออไม่อันนั้นเลย
อ่ามาส่งกำลังใจนะครับผม
รอ เจ ซี บี มา โทรจี้ระบบให้เราไปกวนเราเนี่ยนะกรอเราไว้วะ
คันหน้าเยอะคันมวยโน่เว้ย
คันคันที่ว่าพันห้า ไม่ใช่ของป๋าไงป๋าซื้อ
อ่าเดี๋ยวก็เราชมตอนที่อ่ารถ เจ ซี บี มาเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพ่อควานก็
คันมวยโน่แต่สาขา
อาจจะไปกวาดขยะน้องศรีสุดาครับผมต่อนะครับผมตอนนี้ก็เจ
ครับเพื่อผู้ ทำบ้านหน้าที่ก็ได้
ซี บีมาถึงแล้วนะครับผม
ไม่ครับพี่
ก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่สีดอแบงค์อยู่ด้านนี้เลยนะครับผม
ไหนดีวะ
ระหว่างครับผม
การถ่ายวิดีโอนี้
ใจเย็นแล้ว
ดูตอนสาขาเจี๊ยบไอ้ข้อมูลกับมือดูตอนไหนวิดีโอนะ
โอ้ใช่เขาเปล่ามา
ไอ้จริงๆตัวอันนี้ตัวตัว
ตัว ตัวทุ่ง
น่าไปดิ้งหัว
มาตรงว่าถ่ายวิดีโอสักสามสิบวิกว่านี้
ฮะ
ถ่ายแนวตรงแนวขวาง
จะตรง ให้สหพันธ์เขา
นี่นะครับผม
เอาสหพันธ์เดี๋ยวเพื่อสหพันธ์เขาจะมาช่วย
ไปต่ออีกละหลังเพิ่งตก
อยู่ด้านนี้ครับผมรถก็มาถึงแล้วนะครับผม อ๋อ
เข้าทางไหน
ก็ใช้สายพานนะครับผม
อย่ายิงเลยอย่ายิงไง เฮ้ยอย่ายิงเลย เฮ้ยอาตาจะไปเฮ้ย
ก็ให้ภาพบรรยายนะครับผม ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะครับผม น้องก็อยากลุกแล้วนะครับผม ก็ไม่มี <laughs> ไม่ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับผมก็ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะครับผม ก็ส่งกำลังใจนะครับผมพี่น้องชาวช้างมาหลายท่านเลยนะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมนี่พ่อควานนะครับผมอ่าทางฝั่งสีนวลก็มานะครับผม อ่ามาหลายๆท่านเลยนะครับผมก็มาส่งกำลังใจนะครับผม ก็
โอเคพี่ยกเลย ขาเรื่อยๆแหละ เรื่อยๆ ครับยกเลย พอก่อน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 
ก็ลื่นนะครับผม
โอเคพอครับพอพอ
อ่าลุกขึ้นได้แล้วนะครับผม ลุกขึ้นได้แล้วนะครับผม
อ่ะอย่าลงมานิดนึงครับผม
อ่าสู้ๆนะครับผมสีแบงค์นะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผม โอ้ยังมีแรงนะครับผม ยัง ยังแข็งแรงดีนะครับผมยังแข็งแรงดีนะครับผม จะสู้ขับรถเลยนะครับผมโอ้
น้องลุกได้แล้วนะคะ น้องลุกได้แล้วนะคะ
บินบินบันเลย
อ่าครับผมก็ลุกขึ้นได้แล้วนะครับผม
กำลังใจนะคะ
นอนนอนติดครับนอนลุกไม่ขึ้นครับนอนผิดท่าครับ พี่แบงค์ของเราครับ
สุดโลนะครับผม อ่าสุดโลประจำอ่าปางช้างสยามของเรานะครับผมสีดอแบงค์นะครับผม ก็ลื่นนะครับผม นอนผิดท่านะครับผม
ค่ะลุกไม่ได้เลยค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอยุตินะครับผมอ่าคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ อ่าสวัสดีนะครับ